กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมช่อง YouTube กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ ต้องขี้ทุกปั๊มเท่านั้นนะคะ ถ้าขี้เป็นบางปั๊มไม่ใช่ ขณะนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟ
ตา กาแฟแม่
ชื่อร้านอะไร
ตาลุก
ตาค้าง
ชื่อร้าน
ตาแข็ง
ชื่อร้านตาแข็ง
ตาแข็งแล้วไง
ตาแข็งนอนไม่หลับ
ตาแข็งโป๊ก
ตาแข็งโป๊ก
ชื่อร้านกาแฟเขาชื่ออย่างนี้จริงๆนะ
คือ แต่
เขาชื่อร้านกาแฟ ตาแข็งโป๊ก
คืนนี้ไม่ต้องนอน
ก็คือ
คืนนี้ไม่ต้องนอน
ถ้ากินเช้านี้ก็อยู่ได้ทั้งคืน
บ่ายนี้ไม่ต้องนอน
อยู่ได้ถึงคืนนี้แต่ว่าเราอ่ะชอบลอง ร้านนี้ไม่ได้ตั้งใจมาหรอกเพราะว่าขับรถมาเรื่อยๆขับรถเล่นมาที่ปทุม คือขับรถเล่นแล้วอยากกินกาแฟก็เจอร้านกาแฟร้านไหนก็จอดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นชีวิตอย่าไปมีเป้าหมายมาก
อืม
ระหว่างทางสำคัญกว่า ร้านกาแฟตาแข็งโป๊กนะคะ ตั้งอยู่ที่ ตั้งอยู่กับติดกับร้านครัวกันเอง
อืม
ติดถนน347ถ้ามาจากมท.รังสิตก็คือ5กิโลเมตรเขามี Facebook นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ก็คือกาแฟตาแข็งโป๊กพิมพ์เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้เขามี Google Map ให้เรียบร้อยเลย นะตามนี้ไม่ยากหรอกสมัยนี้เวลาจะไปไหนอ่ะ
ใช่
ง่าย
รู้จาก Facebook ก็มาได้เลย
อืม
เราต้องเป็นทาสของกรมทาสโซเชียล
ไม่ของโซเชียล
กาแฟตาแข็งโป๊กนะคะ
อืม
แม่ไหม ไม่เอา
<laughs> เดี๋ยวแม่เราไม่หลับ
ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสองกึ่ง
ค่ะ
ถ้ากินตาแข็งโป๊กเนี่ย
อืม
จะเรียบร้อย
คืนนี้อยู่รุ่งเลยค่ะ
คืนนี้
สอดแจ้งสอดแจ้ง
ดูสิ
เออดูหนังรุ่งนะ
ดูสิ
ดูสีตาตาลีดูสีตา
ยาวๆไป
เขาเรียกอะไรนะสอดแจ้ง
นาตาลีรุ่งเลยแหละ
อุ้ย
เนี่ย
เขามีระดับให้เลือกด้วยนะ
เออ
ว่าอ่อน
เออ
กลางแล้วก็เข้มแต่พอดีเป็นคนชอบลองของแล้วก็เป็นคนชอบกินของขม
อืม เออ เออแล้วเข้มเลยเหรอ
อืม
ก็เลยสั่งแบบเข้มมาเลยเดี๋ยวแบ่งกับผัวคนละครึ่งจะได้แข็งคนละครึ่ง
เออ เออ คืนนี้ไม่ต้องนอน ดูหนังกันรุ่ง
คือสั่งมาเป็นอเมริกาโน่ปกติมันจะไม่เข้มขนาดนี้นะแต่ว่าที่เนี่ย
อืม
ตาแข็งโป๊กแน่นอน
อืม
ต่อไปเป็น เมนู น้ำผึ้ง มะนาวโซดา
ต้องเพิ่มมันค่ะ
ให้ดู ที่ชื่อร้านเขานะ เขาก็จะมีผลหมากรากไม้วางไว้ข้างบน เดี๋ยวจะให้
แม่
ตา
แม่เป็นคนชิม
แม่ชิมเลยครับ
ตาองุ่นส้มแป้นแอปเปิ้ล
มือจับหลอดลงไปค่ะ เดี๋ยวบอกรสชาติด้วยนะ
รีวิวกระเป๋าด้วย
อืม อร่อยเปรี้ยว
ก็มะนาวไง
ใช่
มะนาวลูกละ10 บาทเอง
ขนาดมันลูกตั้ง10 บาทนะก็ใส่ไม่ถึงซี่นะแต่เปรี้ยวแน่
พาแม่ผัวมาหาอะไรแพงๆกินนะ
อืม
ต้องกินน้ำมะนาวสมัยเนี้ย
อืม
ต้องเติมโซฮอล์95ด้วย
อืม <laughs> มีองุ่นนะแอปเปิ้ลนะส้มนะ
องุ่น
อืม
มีองุ่นด้วย
เราเปิดกินหน่อยไหม
อืม
เปิด
กินเปิดกิน
กินดู
ให้แม่เลย
ผลไม้หน่อย เอามือเอานะช้อนนี่เขามีช้อนให้
เออก็มีช้อนให้ถ้าจะเอามือยกหน่อย
แวกเลย
เชิญจริง
อืม
มีกินแอปเปิ้ลด้วยค่ะ อืม
ไปกินของคาวมาแล้วนะ
อร่อย
ต้องต่อด้วยอันนี้
อร่อยอร่อย
อันนี้กินอันนี้แล้วไม่แข็งนะ กินอันนี้แล้ว
นอนหลับ
หวานหอมเย็นชื่นใจ
อืม
อืม
ต่อไปเป็น
เออ
เมนูของหวาน กินกาแฟกินน้ำผลไม้แล้วก็ต้องกินอันนี้ด้วย เปิดยังไงเนี่ย
นี่ไง
เปิดตรงนี้เหรออ่ะคุณแม่หมุน
ตักลงไปเลย
ตักยังไงอ่ะ
เอาหนมเค้กโคตักลง้ไปเลย
ไม่ได
ถ้าเปิดเข้าไปถ้าออกมันก็เปื้อนสิ
ยกนะยกเฉยๆอ่า
แบบ กินขมแล้วตัดด้วยของหวานแล้วก็ของเปรี้ยว
อืม
นี่เขามีดอกไม้ให้ด้วยนะ เนี่ยเขามีดอกอะไรม่วงๆวางไว้ให้ด้วยสวยจ้ะ แต่ขอถ่ายรูปหน่อย พอแกะมาแล้วมันสวยไง เค้กส้ม
อืม
จานสวยนะ ช้อนพลาสติก
น้ำก็สวย
อืม
ส้มมาเปรี้ยวนิดๆหวานนิดๆนะอร่อยใช้ได้เลยอ่ะ วันหยุดนะ กินของคาวเสร็จก็กินของหวานต่อแล้วก็นั่งกินกาแฟ มันเป็นวิถีของคนในยุค นี้ ต่อไปเป็น เขาเปิดยังไงก็ไม่รู้นะแต่เราเปิดไม่เป็นนะสงสัยเราจะเปิดไม่เป็นเอง
อืมใจเย็นเย็นเย็น
อันนี้เป็นเมนู ชีสเค้กหน้าไหม้ หน้าไหม้กับไม่หน้า มีอยู่สองอย่าง เดี๋ยวจะดูว่า ชีสเค้กหน้าไหม้ โอ้นุ่มนะ ดูเนี่ยที่จ้อลงไปเนี่ยคือชีสนะ เนี่ยเป็นชีสเค้ก
อยากจะมัน
นุ่มมากเลยหอมหอมชีสอร่อย มั่ง ขณะนี้คุณกำลังรับชมช่อง YouTube นะคะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม ขับรถมาเรื่อยๆ มาเจอร้านกาแฟตาแข็งโป๊ก
อืม
เข้ามาเพราะชื่อร้านแท้ๆ
ตาแข็ง
แล้วมันก็ แข็งแล้วก็เข้มจริง
อืม
แถมแต่แข็งคืนนี้ไม่ได้นอนแน่
ๆ แม่ฝากร้านหน่อยค่ะ
ฝากร้านกาแฟแข็งโป๊กด้วยนะคะ
กาแฟตาแข็ง
ทาน กาแฟตาแข็งโป๊ก คืนนี้สงสัยจะไม่ได้นอนต้องดูสาลีลุ่งเลย
สาย <laughs> เดี๋ยวนี้ติด
โฆษณาดิให้เขาอีก
เดี๋ยวนี้ติดซีรีส์
เดี๋ยวนี้ดูเป็นซีรีส์นะไม่ธรรมดา
อ่า อ่า
ร้านนี้ที่เห็นข้างหลังเป็นกระสอบนี่คือกระสอบของกาแฟนะคะ
อืม
เราก็ไม่ได้ อะไรมากหรอกคือขับมาเรื่อยๆเจอก็ขึ้น
เขาให้ค่าในหน้า
อืม
ร้านก็เลยไม่ได้ให้ค่าในหน้าไม่ได้อะไร
ไหมเนี่ย เป็นโฆษณากาแฟโฆษณา
ตามนี้เลย
โอเค
โอเค
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่อง YouTube กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะคลิปหน้าจะพาแม่ผัวลูกผัวและผัวไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมกัน กราบ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
อุ้ยเดี๋ยวนี้รู้งานไม่ต้องสะกิด
Oh, yeah.